แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นกับเรา เมื่อยางรถที่เราได้ใช้งานมันมาทั้งวันได้เกิดรั่วขึ้นมา เราจะไปถามกับความรู้สึกของพ่อแม่พี่น้อง
เอาไม่แรงงัดขึ้น
เป็นยังไงครับกับเหตุการณ์ครั้งนี้ฮะ
ก็ คงเป็นเพราะยาเลยนะ
บางหันนี้ในปั๊มมันก็บ่หัวได้หมองมันเตียก
ยาอะไรนะพี่บีพูด
หญ้าผีหมอบ
เออยาผีหมอบเออ เขาคงตามเราคืนอ่ะ
รู้สึกยังไงครับ
รวดเร็วทันใจ
ไม่น่าเชื่อว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นได้
อ๋อหมองแยกเลยแยกเมื่อไหร่
ก็
นี่
มันเป็นเหตุการณ์ที่
น่าสลดน่า
ไปซอยกัน
น่าสลดใจมาก
เสียใจ
ก็อยากจะให้ไปดู ยางรถมากตอนนี้
เดี๋ยว เราบอกว่าวอนขอพี่น้องประเทศไทยทุกคนนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วย
ช่วย เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะว่า ตอนนี้เราอยู่ข้างถนนค่ะอยู่แถบของชลบุรี
เราก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนของชลบุรีด้วยค่ะเราต้องขอพี่น้องชาวไทยทุกคนนะ
ช่วยเป็นกำลังใจให้เราค่ะ
ช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วย เปลี่ยนยาง
ก่อนอื่นเราต้องเปลี่ยนยางก่อนค่ะ งานเราถึงจะเดินต่อไปได้นะคะ
ไฟใช้ก็ไม่มี
ใครที่เอาแล็กซีนมานะครับก็เอาไปปะ
แต่เราจะได้เข็นรถไปจนเดียวนะครับ
ไม่หรอกถ้าเอาไอ้นี่ออกมาได้ก็
อิทธิฤทธิ์พรหมสาขา ณ สกลนครถ่ายภาพอิทธิฤทธิ์พรหมสาขา ณ สกลนครรายงาน นี่ก็เป็นภาพเหตุการณ์จริงนะฮะ ซึ่งยางรถที่เราได้ บรรทุกสิ่งของ และพลเรือนเราทั้งวันนะ
บอกถอดหล่อบ่มีเดี๋ยวว่ะ
ได้ถึงการอัปวสาน
เบอร์ไหนล่ะเนี่ย 40 กว่า ไล่คิดเท่าไหร่
สวัสดีค่ะ มาพบกับข่าวภาคค่ำในช่วงของ
เหตุฉุกเฉิน
กองเสือวิไลเทคนิคอุบลนะคะ ซึ่งเราออกมาจากปั๊มพีที อะไรไม่รู้ช่างแม่มัน
ที่อยู่ชลบุรีอะไรค่ะ
ค่ะ ที่อยู่แถบชลบุรีนะคะ ตอนนี้เราจะมุ่งหน้าไปที่ค่ายวชิราวุธของศรีราชาอยู่ชลบุรีนะคะ เราเกิดมี เหตุขัดข้องนิดนึงนะคะก็คือ
เหยียบน้ำ
ไม่ใช่จะบอกว่า
เราเหยียบ
ผีบอบ
รถเรานะคะเหยียบหนามผีหมอบค่ะ แล้ว มันเกิดอยู่ที่ว่า
เราไปลบหลู่
ล้อหน้าค่ะ ขวา
เขา
ก่อนที่เราจะออกมานะคะ จากปั๊มนะคะ เราพูดเรื่องศูนย์บรรเทาทุกข์ผีนะคะของคุณริวจิตสัมผัสนะคะ ซึ่งขออนุญาตนำชื่อมาแผ่ในคลิปนี้นะคะ ก็เราพูดถึงเรื่องกรรมตามสนองค่ะ เราพูดถึงเรื่องหนามผีหมอบค่ะ เราบอกว่าตัวเราไปเหยียบหนามผีหมอบ และหนามผีหมอบตาย เราจะไปเอาคืน แต่น้ำผีหมอบมาเอาคืนคุณค่ะ ก็คือรถเรายางแบนค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็กำลังซ่อมยางอยู่ค่ะ ก็มาพบกันใหม่ในพรุ่งนี้นะคะ เราจะนำข่าวมาแจ้งให้ท่าน แต่เราจะรีบซ่อมยางรถให้เสร็จทันเวลานะคะ ไม่เกิน5 ทุ่มแน่นอน เราจะถึงค่ายวชิราวุธนะคะ สำหรับช่วงนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
อิทธิฤทธิ์อิทธิฤทธิ์พรหมสาขานักสวนนครถ่ายภาพ
สุภตาบุญสิงห์รายงาน
สุภตาบุญสิงห์
รายงาน
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมา ชม สกู๊ปพิเศษจากพวกเรา
ถ่ายเอารถเด้อถ่ายเอาตอน
กองลูกเสือวิทยาเทคนิค
เทสรถนะ
ถ่ายเอานะ
อุบลราชธานีนะคะพบประสบอุบัติเหตุฉุกเฉิน ก็คือเรากำลังพูดถึงหญ้าผีหมอบกันอยู่ เราอาจจะไปลบหลู่เขาหรือยังไงก็ไม่รู้นะคะพอดีขี่ออกมาจากปั๊มที่ไปเติมน้ำมันมาเมื่อกี้แล้วก็เจอเหตุการณ์ ยางแตก ยางแตกอย่างประหลาดคงจะเป็นเพราะหญ้าผีหมอบที่เราพูดกันอยู่นะคะก็ตอนนี้ก็ พยายามจะ เอาค้อนทุบคุณแม่กุญแจของ ยางฉุกเฉินออกอยู่อะค่ะแต่ก็ยังไม่ได้ผลหญ้าผีหมอบอะหญ้าผีหมอบอะ เราต้องแก้บนเอ้ยไม่อะไรนะเขาเรียก อะไรวะ
ขออภัยขอขมา
ไปขอขมาคงจะแตกขันห้าอย่างนี้คุณริวอยู่สมภารที่เราพูดถึงก็คงเช่นกันนะคะก็ต้องขอขมาขออภัยท่านด้วย หญ้าผีหมอบจริงๆตอนนี้ก็ ยังไม่ได้ไปไหนกันแก้ปัญหาเรื่องหญ้าผีหมอบกันอยู่
ก็ต้องขอบคุณวิไลเกษตรของมุกดาหาร
ก็ต้องขอบคุณวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีของมุกดาหารนะที่มาช่วยพวกเรา อะไรแก้ปัญหา เรื่องรถอยู่
ยังเราอยู่ตรง
เพียงเขียว
ไม่ยังที่เป็นไม้อะ
ก็ พระดาบุญสิงห์ถ่ายภาพ
ไม่ได้เอามาแค่เพียงเดียวขอไปใช้หน่อย
ไปหาดูหน่อยเผื่อมีอยู่
น้องพลอย รายงาน